สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปลายเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้เอาจักรตัญญาไปแปลงเนาะทุกคนความน้ำไหลแล้วเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้มาฮอดบ้านนาเฮืองแล้วเนาะ เอาจักรตัญญามาแปลงทุกคนเอ้ย เมื่อวานในความน้ำบ่ได้เลยลบ บ่ได้แปลงซ้ำ มาเบิ่งค่าเสียหายมื้อนี้สิเบิดเท่าใดเนาะ ทางต่อหน้านี่ ค่อยๆไปเลยทุกคน ฝนตกมื้อนี้นะทุกคน พอเตลิน มาฮอดบ้านนาเฮืองแล้วเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนจากตัญญา โอ้ นี่ทุกคนมาฮอดแล้วเนาะ ปลดลงก่อน แปลงจักรแน่ แปลงจักรแปลงจักร จักรเพแล้ว นี่นะทุกคน รับซ่อมรถซ่อมจักร หากระตื้นยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ มื้อนี้มากิน ปั่นทุนสะเหลากินขนมทะ
วางมาเห็นตั้งแต่เรื่องหลาย
อืมมันยังนับเงินอยู่ สองโมง เดี๋ยวถ้ามันแป้งก่อนนะทุกคน
เปลี่ยนร้านมัน
กับตัวนี้นะมันหักนะ
ตัวไหนฮะ
ตัวอยู่ทางในเนี่ย ตัวสปริงทางในเนี่ย
อยู่ไหนตัวนี้ฮะ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ใบตัวใบมันพัดลมนี่
เปลี่ยนอะไรวะ มันหักเบื้องหนึ่งวะ
อืม หักเบื้องนึง ล้านมันนี่แปลงบ่ได้เลยบ่
อันนี้นะคันมันดึงมานานแล้วเปลี่ยนทีมรถ มันเอาร้านมันออกแล้วแปลงบ่ได้เลย
สายมันขาดเพราะว่านะ
หลายคนก็เอาเมื่อใช้ลองมือเพื่อจะใช้ได้พอแห้งดึงช่องบัตรหลุดคือเก่า
โอ้
อันนี้จนหักเลยเนาะ อืม
ได้เปลี่ยนใหม่บ่
มันบ่มีนะแตงร้องเบิ่งนะ
ได้แต่งเอาเนาะ
อันนี้บ่มีนะ ตกมาอีกแล้ว
ตกรถ
ตามแหงทางไปเอาเครื่องก็บ่ได้
บ่ได้ก็บ่กินอด
ยานมันคา
เอาทงยาง
ยังคือตัวไหนนี่จนหัก
เปลี่ยนร้านใหม่ <coughs> อันละแสนแล้วว่าร้านเนี่ย
นอนในกันเนาะ
ได้เปลี่ยนร้านใหม่ทุกคนเลย ร้านเก่าใช้บ่ได้ <coughs> นี่เนาะสร้างเรา ทำการเทน็อต
Cái gì con? Bỏ dưới tháo á.
เล่นไม่ได้กุ๊ก
นี่อยู่ทางนี้นี่
บอกว่า ถั่วเท่าไหร่เนี่ย
สิบห้า
อ่า
อืม <coughs> ฝนตกทุกคน
เจ็ดขวาใหญ่เจอก้อง หลายกากบางมาไปมั้ง กากตังอ่ะ โอเค ตัดงานชวนมา
แม่นตัดหญ้าโซน โอเคทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็มาฮอดโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากที่แปลง จากแปลงอิหยังแล้วแล้วก็ มาฮอดหน้ามาฮอดโซนเนาะทุกคน ก็เลยแบบบ่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนมาเนาะ บรรยากาศตอนมาก็ทางยากคือตอนไป รถเพคือตอนไปเนาะ นี่เนาะทุกคน นี่ ได้เปลี่ยนเบิด เป็น เป็นลานมันเนาะเป็นลานตัวดึงมันเนาะทุกคน เบิดแสนหนึ่งเนาะ ค่าเปลี่ยน ค่าอะไรมันนะเบิดแสนกีบเนาะทุกคน เนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆแล้ว เราก็จะทำการตัดหญ้าตัดยุง ตัดนั่นตัดนี่ตัดให้มันยังแต่มันเนาะทุกคน ให้มันมันขึ้นเนาะ หญ้างามหลายมันบ่จักงามเลยทุกคนเลย นี่เนาะทุกคนประมาณนี้ล่ะ สำหรับค่าซ่อมค่าแปลงก็เบิดไปประมาณเบิดแสนกีบ อ่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคน ถ้าไปที่เบิ่งมักติด มักเบิ่งคลิปแนวนี้มัก รับรับชมติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะทุกคน ในการทำคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวสิอัพคลิปลงเรื่อยๆทุกวันทุกมื้อ โอเคเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่ทุกคน